เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในการรายการ KNK Channel วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านสไตล์ของผมนะ เริ่มมาแล้ว ก่อนเริ่มแรก คุณต้องเตรียมของนะฮะ บล็อกไม้ ไม้โอ๊กแปรรูป ไม้ขาวแปรรูป ไม้โอ๊ก ไม้ขาว บันได ไม้ขาว แปรรูปแบบ ไม้โอ๊กแปรรูป เป็นบันได ทอส มาเริ่มมาเลยครับ ขั้นแรก วางไม้โอ๊ก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วาง10บล็อก ความห่าง นับตั้งแต่เส้นนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วาง เดี๋ยวครับ ขอนับใหม่ เพื่อความปลอดภัยครับ 1 2 3 4 5 6 7 9 8ครับ วางบล็อกนี้ครับ 10 5 6 7 8 9 10 ความยาวครับ เท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี้เท่ากันครับ กะระยะ ต้องเป็นบล็อกนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาละครับ ลงไปข้างล่าง วางไม้ขาว วางไม้โอ๊กแปรรูป เรียงพื้น ครับ มันกรอบก่อน ถ้าทำกรอบเสร็จแล้ว ผมบอกต่อ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ วางเสร็จแล้ว ใช้ไม้ขาวด้านในปูพื้น ปูไม้ขาวอย่างเดียวห้ามใช้ไม้สีอื่นครับ ถ้าใครจะเป็นขนแกะสีอะไรก็ได้นะครับ ไม้ด้านใน ถ้าเสร็จแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ อย่างโน้นอย่างนี้ครับ ว่าขออนุญาตทำลายแกะครับ มันทำลายดินครับ มันทำให้ไม่สวย ครับ ขออนุญาตครับ ทำเสร็จแล้วคุณต้อง เอาไม้สีไม้โอ๊ก ธรรมดา วางเรียงด้านหน้าครับ ด้านข้างทำเป็นกรอบครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำให้เสร็จ แล้วทำให้จบภายใน part เดียว แต่ไม่แน่อาจจะเป็น2 part ได้ครับ ยังไงผมก็ทำให้จบ พยายามทำให้จบภายใน part เดียว นั่นไง ผมก็ตกน้ำ มันว่าผมจะรีบสร้างแล้วกันนะ โทษครับ เครื่องผมแหลก มันขุดไปทีเยอะหลายอย่างเนาะ ต่อไป คุณเอาไม้โอ๊ก วาง1บล็อก มันก็ต่อขึ้นไปสุดเกือบสุด มันบล็อกไม้เดียว ทำแบบผม ถ้าใครจะสร้าง ทำตามผม เพื่อความถูกต้องและความสวยงาม ตบไปทีละชั้นเลยนะ ทำอย่างนี้ก่อน นะชั้นล่าง เว้นไป1ครับ นี่ผมต้องทำให้ได้อะ อันที่เหลือ ด้านบน2บล็อกติด ไป3บล็อกแล้ว ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกด้านนะฮะ ด้านบนคุณต้อง เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกัน ด้านบนคุณต้องทำยังไงบ้าง คุณก็ต้องทำตามผมไปด้วยนะฮะ ทุกคนจะสร้างบ้านแบบสวยๆ ทำอย่างนี้ไปก่อน คุณอยากทำให้เร็ว คุณต้องเหลือไว้ฝั่งหนึ่งนะที่ต้องไม่ทำ เพราะจะทำเป็นด้านประตู ก็ทำเป็นไม้เหมือนผมเลย ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะ เว้น3บล็อกเท่ากันนะฮะ มันจะปิด ไป2บล็อก คุณต้องเลือกสักด้านนะฮะ ด้านหน้า เอาออกไปให้หมดเลยฮะ ด้านหน้าคุณต้องเหลือไว้2บล็อก แล้วคุณก็ ทำตามผมเลย เอาไม้แปะไว้อย่างเงี้ยฮะ เสร็จแล้ว เหลือคุณก็ทำไปเรื่อยๆ แต่บางทีผมอาจจะทำไม่ทัน ผมจะไปทำต่อ part หน้าแล้วกัน เพราะไม่มีการ ทำรอบว่าง มันไม่มีการทำรอบนอก ผมจะทำให้คุณผู้ชมดูเต็มตา เดี๋ยวกรอบนี้เสร็จผมก็เลิกแล้ว ปุ๊บ เอ๊ะ อ๋อ ผมตอบผิด หรือเปล่า น่าจะผิด น่าจะนะ ตัวให้เท่ากันทุกด้านนะฮะ นี่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง ผมไม่ได้ลอกจากใครเลยนะ ผมจะทำเป็น2ชั้นฮะ ถ้าเป็นตรงนี้ คุณก็ ต้องวางเป็นกระจก เป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องใช้บล็อก ไม่ต้องเป็นบล็อกกระจกนะฮะ มันต้องเป็นกระจกธรรมดาเลย ตรงนี้ด้วยนะฮะ ปุ๊บ วางผิดฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ต้องรีบแล้ว ถ้าใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์บอกอะไรได้นะ ถ้าใครอยากให้เล่นอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์บอกได้เลย พี่ทำให้หมด ถ้าอย่างนี้เสร็จแล้ว งั้นที่เหลือคุณก็ บล็อกนี้ วาง ลงมาเรื่อยๆ เอาจนให้เหลือ2บล็อก ให้เหลือ3บล็อกแล้วกันนะ แล้วคุณก็ ไม้ปิดไปอย่างเงี้ย ประตู คุณอยากให้แบบหรูๆอ่ะ ประตูนี้เลยฮะ นี่ประตูหรู ผมชอบไว้ตรงเนี้ย ตามใจคุณนะ จะไว้ด้านไหนก็ได้ เอาแบบไหนก็ได้นะ แต่ผมชอบไปอย่างนี้ มันก็ดีอยู่นะ โอ้ ผมไปเผลอไปตก <sighs> เหลือหลังคา เอาเป็นว่า เดี๋ยวให้ part หน้าแล้วกันนะ เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวมาทำกัน